สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาหาเลาะหาเล็มอีกแล้วครับ มาเล็มเห็ดปวกคือเก่าหั่นล่ะ ป่าเก่าป่าเดิมมาซ้ำหมาย ย่างมาก็บ่พ้อผมก็แปลกใจอยู่ว่าเห็ดปวกขาวๆจั่งซี้นี่ มันคือออกดอกเดียวผมไงวะ งงคือกัน มันออกเป็นออกดอกเดียวนะครับ ออกคันเป็นเห็ดปวกขาวๆจั่งซี้แต่ว่าคันเห็ดเห็ดปวกไอ้หัวดำน่ะจะออกเป็นหมู่อยู่ ไป จะได้ก็ลุ้นไปนำกันครับว่ามันสิได้พอแกงอีกบ่ ไปครับลุยเลยครับ ย่างมาพ้อของดีครับพี่น้อง เห็นบ่นั่นเห็นบ่โอ้ย้อนแสงย้อนแสง มาพ้อของดีหมู่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเบิ่งครับ อ่าพ้อของดีครับพี่น้อง โอ้เหลี่ยมเลยนี่ครับ สุดยอดสุดยอด โอ้พี่กำลังขึ้น โอ้ย ไม่หลุดลงไปเลยว่ะเนี่ย โอ้ โอ้ขาดขาขาด ออกสุดอนนี่จะดูเลยกัน โอ้ดอกเลยไหมพี่น้อง ใหญ่เลยว่ะสมมือ <laughs> โอ้ของแท้ว่ะ เออจังสิแม่เว้ย ย่างจนขาลอยเนาะ โอ้พ่อเฮ็ดนะ โอ้ขา ขาอวบๆเลยครับพี่น้อง อ่ะ โอเค พี่น้อง เก็บเรียบร้อย ถือว่าบ่แห้วแล้วครับถือว่าบ่แห้วแล้วแถวนี้ <laughs> เจอเห็ดปวกใหญ่ เอาพอเห็ดปวกใหญ่หมู่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปรอมึงอีกครับเทื่อฟุกอีก <laughs> เอาใส่มัดมัดฟุกเอานะ ว่ามันสิได้บ่ไปครับลุยแล้วครับ เอาครับพี่น้องโอ้ยางเลาะนี่นะครับปั๊มปลายางคือเก่านี่นะ ยางเลาะมาแบบสูตรเก่าอีกแล้วครับ ดอกละเป็นโลเลยครับ แต่ละดอกเนี่ย ดอกละเป็นโล ยางหาเลยครับ <laughs> โอ้ยางจนขาลอย เป็นแต่โมมีพ่อให้ได้เลี่ยมอ๋ อยางจน ขาลากไปแล้ว ตั้งแต่ ได้ที่เดียวตั้งแต่หมู่พุ่นละครับหมู่ใหญ่ๆพุ่นละ หายไปเลยบัดนี้บ่พอเลยบัดนี้ เอาเอาเลาะมาอีกจังบางจังข้าวก่อนบ่คลองบ่คือก็ถอยทับแล้วบัดละ ครับพี่น้องสงสัย สิได้ซ้ำซ้ำที่ได้แล้วล่ะผมว่า <laughs> โอ้ย้อนเสียงหน่อยเด้อครับเด้อ เพราะว่าเลาะมันจน ย่างจนขาลากแล้ว ยังบ่พออีกอยู่ ใช่ไหม เมื่อยเลยเนี่ย โอ้ย เอาเลาะมืออีกจักหน่อยนึงบ่คือก็สิกลับแล้วครับเบิดเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวเอางานเขาไปเคลียร์ฟังมาเลยก่อน ไปลุยกันอีกจักคราวครับ เริ่มพี่น้องย่างมันต้องมาไกล มันต้องมาพอดอกเดียวดอกละกิโลอีหลีครับ เนี่ย ก็แปลกใจอยู่เป็นหยังคือมันคือบ่ออกเป็นหมู่หยังวะเฮ็ดปลายางนะ คือออกแค่ดอกเดียว ฮะ อืม โอ้ย้อนเสียงโอ้ขาขาดอีกแล้วขาด อ้าวนี่นะครับ ผลงาน พอได้แกงพอได้เล่ม พอได้เล่มพอได้แกง <coughs> ไป รอไปอีกบ้างอีกจะเข้า บ่คือก็ถอยแล้วครับมันดอกละกิโลเองวะ ไปลุยแล้วครับเนี่ย เบิ่งน้ำหล่องยางเลยสิละยางไปหาเลาะน้ำหล่องยางสิละ นะครับลุยครับ เอาครับพี่น้องมาหาซ้ำรอบสอง รอบค่ำครับรอบค่ำตอนเนี้ย เอ่อ รอบวังเสาร์ ติดภารกิจไป เอารถไปเคลียร์งานกันครับเคลียร์งาน ข้ามด่านมาเลเซีย มากับน้องน้องมันพามาหาเพิ่ม ได้สามดอก <laughs> รอบค่ำ มาเลาะบางไหมน้องมันภูมันเห็น ผู้มันจักหม่องน้องผู้มันกรีดยางอยู่นี่แหละครับ อ่ะลุ้นน้ำกันครับสิได้เพิ่มเติมหลายบ่ น้องมันพามาสวนใหม่ครับพี่น้อง พามาเลาะสวนใหม่สวน มาอีกสวนหนึ่ง สวนต่อกันเนี่ยยางต่อกันเนี่ยแหละ มียางเบอร์ เบอร์หน่อยเบอร์ใหญ่ฮะ อันนี้ก็ เจอปะ โอ้น้องมันยางมันเสือแดงๆ ยังเลาะเบิ่งจะเข้าครับสิค่ำแล้ว เห็นไกลๆว่าแม่นแล้วเนี่ย แม่นบ่วะ โอ้ยขี้ยางหาเด็กดัก เนี่ยเห็นขาวๆนึกว่า เห็ด โอ้ย เอาบวกกับ ตัวเสาก็สิพอได้แกงหน่อยนึงอยู่ดอก น้องมันเจอแล้วครับ ยางดอกละเป็นดอกละกิโลป่ะ <laughs> พออีกดอกก็ สองดอกหน่อยๆก็สันเอา ไปตุ่มไปห่มกัน โอ้ย ครับ เอาเดี๋ยวจังเลาะมาอีกจังนิดจังหน่อย ปล่อยหมูหนึ่งครับไอ้เราไม้ไว้ กำลังจุ่มๆเลย สงสัยสิเป็นหมูสุดท้ายอะล่ะ เอา เดี๋ยวขอเก็บก่อน จะเข้าครับ งัดงัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด โอ้ ขาหักขาดเนาะ โอ้ ดอกยัง ยังสวยเลยครับ ใช่ไหม เอาเดี๋ยวจังไปสรุปยอดอีกทีหนึ่งครับ สรุปยอดครับ สรุปยอด อันนี้เป็นรอบเช้าแล้วครับเด้อรอบเช้า อ่าอันนี้รอบ รอบที่ไปหามาเมื่อกี้นี่ พอได้แกงหน่อยหนึงอยู่ครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหล้วครับพามาหาเลาะหาเล็มเห็ดคือเก่า โอ้ยพอได้แกงหน่อยหนึง ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเลยครับเด้อ พอคลิปหน้า ว่าสิพาไปหาเลาะอิหยังหาเล็มอิหยังก็จังติดตามกันอีกทีหนึง สำหรับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่าเอาสวัสดีครับผม